ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการมาพบหน้าตัวเป็นๆหรือการกดไลค์กดแชร์ เขียนชื่นชมเราในโลกออนไลน์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ไม่มี คำอื่นใดนอกจะพูดนอกจากคำว่าซาบซึ้ง นอกจากคำว่าขอบคุณขอบคุณทุกท่านครับ เอาล่ะครับทุกท่านครับ ก็คงต้องบอกว่า เราคงใช้เวลาสัก 20-30 นาทีต่อไปนี้ พูดถึงการเดินทางของพรรคอนาคตใหม่ ว่าเราเดินทางมายังไง แล้วจะเดินทางไปที่ไหน เอาจุดเริ่มต้นของพรรคก่อน เหตุผลที่พวกเราชาวอนาคตใหม่มาร่วมกันและตั้งพรรคการเมืองนี้ขึ้นมา เพราะเรารู้สึก ไม่พอใจ กับสภาพสังคมที่เป็นอยู่ พรรคอนาคตใหม่เชื่อว่า พวกเราไปไกลกว่านี้ได้ประเทศไทยไปไกลกว่านี้ได้เรามีศักยภาพมากกว่านี้ แต่ว่ามีปัญหาที่ทำให้ ประเทศไทยไม่สามารถ ปลดปล่อยและใช้ศักยภาพ ของพวกเราได้อย่างเต็มที่ ผมก็ต้องบอกว่าความไม่พอใจของเรานั้นไม่พอใจอะไรบ้าง ยกตัวอย่างนะครับ ความเหลื่อมล้ำในสังคม เราพัฒนามาหลายสิบปี แต่ความเหลื่อมล้ำในสังคมไทย ปัจจุบันพัฒนาไปพัฒนามาเราเป็นประเทศที่ช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจน ห่างที่สุดในโลก เราเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจเยอะที่สุดในโลกในปัจจุบัน ขณะที่พอย้อนกลับมาดูในประเทศ ก็มีหลายคนพยายามที่จะพูดว่า ต่างจังหวัดคนในต่างจังหวัด จน เพราะพวกเราโง่ เพราะพวกเราขี้เกียจ พรรคอนาคตใหม่ปฏิเสธที่จะเชื่อเช่นนั้น พวกเราไม่เชื่อว่าที่คนส่วนใหญ่ในประเทศรายได้น้อยที่คนส่วนใหญ่ในประเทศจน ไม่ใช่เพราะความขี้เกียจ ไม่ใช่เพราะโง่แน่นอน ลูกหลานของพวกเราหลายคนต้องไปหางานทำในกรุงเทพ ไปอยู่ในภาคบริการไปอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม คนที่อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมทำงานวันละ8ชั่วโมง อาทิตย์ละ6วันต่อสัปดาห์อาทิตย์ละ48ชั่วโมงยังไม่พอกินต้องทำโอทีด้วย ทำโอทีด้วยวันละอีก 3-4 ชั่วโมงอาทิตย์หนึ่งทำงาน70กว่าชั่วโมง คนที่ทำงาน70กว่าชั่วโมงในประเทศนี้ ยังส่งลูกเรียนโรงเรียนดีๆไม่ได้ ยังดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่าไม่ได้ผ่อนบ้านผ่อนรถไม่ได้คนที่ทำงาน70ชั่วโมง ต่อสัปดาห์ ไปดูพ่อค้าแม่ขายในตลาด ตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 5เพื่อมาเปิดตลาดเปิดแผง นั่งเฝ้าแผงทั้งวัน กลับบ้าน ยังต้องเตรียมวัตถุดิบ สำหรับการค้าขายวันต่อไปอีก หรือจะเอาชาวนาชาวไร่ชาวสวน คนที่ทำงานตากแดดทั้งชีวิต คนที่ทำงานจนผิวหนังไม่เกรียมเส้นเอ็นปูดโปน คนต่างๆเหล่านี้ที่สร้างชาติขึ้นมาคนต่างๆเหล่านี้เป็นคนที่ มีส่วนในการพัฒนาประเทศขึ้นมา ลูกหลานของคนเหล่านี้เติบโตมาไม่ได้มีชีวิตที่ดีกว่ากันเท่าไหร่ หลายคน ทำงาน อยู่ในภาคบริการที่ไม่มีความมั่นคง พนักงานที่ทำงานในร้านอาหารพนักงานที่ทำงานในปั๊มน้ำมัน พนักงานที่ทำงาน เป็นวินมอเตอร์ไซค์ ไม่มีความมั่นคงในชีวิตไม่มีแม้แต่สัญญาจ้างไม่ได้รับการดูแล ในสิทธิ์ ของแรงงาน นี่คือปัญหาของสังคมที่ทำให้มันเกิดความเหลื่อมล้ำทางมหาศาล พรรคอนาคตใหม่บอกว่า มันถึงเวลาสักทีที่ประเทศไทยจะต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงมันอยู่อย่างนี้ต่อไปอีกไม่ได้แล้ว ดังนั้นข้อเสนอของพรรคอนาคตใหม่ ดังนั้นข้อเสนอของพรรคอนาคตใหม่ คือเราอยากจะพัฒนาประเทศไทยไปให้ก้าวหน้า โดยในทางแรกในด้านมิติด้านเศรษฐกิจ เราอยากจะเห็นการจ้างงานในท้องถิ่น ที่คนในต่างจังหวัดไม่ต้องไปหางานทำในเมืองใหญ่ ลูกหลานเราจบออกมาจบมหาลัยมาไปทำงานที่ไหนครับ เนี่ยน้องๆนักศึกษาก็นั่งอยู่จบออกมาไปหางานทำที่ไหน กรุงเทพชลบุรีสมุทรปราการระยอง มีอยู่เท่านี้ งานที่มีคุณภาพในต่างจังหวัดในประเทศไทยไม่มีเลย ยกตัวอย่างง่ายๆลำปางเนี่ย งานที่สามารถจ่ายค่าจ้างได้เดือนละ 30,000 บาท มีกี่งานในลำปาง ลำปางทั้งจังหวัดผมว่างานที่สามารถจ้างงานได้ 30,000 บาทต่อเดือนเนี่ย มีไม่น่าจะถึง 3,000 งาน ถึงไหม 3,000 งานถึงไหม ถึงไหม ไม่ถึง ไม่มีงานที่ดีในต่างจังหวัดเลย แม้แต่จังหวัดใหญ่ๆ ทุกท่านครับนี่คือสิ่งที่พรรคอนาคตใหม่เห็นและสิ่งที่เราอยากให้เป็นเราอยากเห็นการพัฒนางานการพัฒนาอุตสาหกรรมที่ก้าวหน้าที่สอดคล้องกับ ทรัพยากรที่มีอยู่ในท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่น ผมก็โทษจริงๆอาจจะเศษ เป็นเรื่องเดียวกัน ยกตัวอย่างลำไย ถ้าเราทำลำไยอยู่ทุกท่านทราบไหมครับลำไยเดี๋ยวนี้กิโลละเท่าไหร่ มีใครทราบบ้าง กิโลละ15 บาทวันนี้ ถ้าเราขายลำไยสดกิโลละ15 บาท ถ้าเราเอาลำไยสด3กิโลมาแปรรูปเป็นลำไยอบแห้งลำไย3กิโลแปรรูปเป็นลำไยอบแห้งได้1กิโล3กิโลคือ45 บาท ลำไยอบแห้งกิโลหนึ่งคือ100 บาท ส่วนต่าง55 บาท แต่ถ้าเราเอาลำไยสด5กิโล มาแปรรูปเพิ่มอีกชั้นหนึ่ง เราจะได้ลำไยเนื้อทอง ลำไยเนื้อทองมูลค่าเท่าไหร่รู้ไหมครับที่ขายกันตามตลาด กิโลละ200เอาลำไยสด5กิโลกิโลละ15 บาทต้นทุนวัตถุดิบคือ65 บาท65 บาทสามารถไปแปรรูปสิ่งของที่ได้กิโลละ200 บาทได้ ผมอยากเห็นโรงงานแปรรูปสินค้าเกษตรแบบนี้ หรือถ้ายกตัวอย่างด้านข้าว ข้าวเนี่ยเมื่อเอาข้าวเปลือกไปสีข้าวทุกท่านทราบไหมครับในกระบวนการเปลี่ยนผ่านจากข้าวเปลือกเป็นข้าวสารเป็นข้าวขาว จะมี สิ่งที่เหลือจากการสีข้าว อยู่ประมาณ 40% จากข้าวเสือกเป็นข้าวสารได้แค่ 60% 40% ที่เหลือคืออะไรบ้างคือแกลบ คือจมูกข้าวคือรำข้าว แกลบเนี่ยคนไม่รู้กันแกลบข้างในมีซิลิก้าอยู่ซิลิก้าคือวัตถุดิบที่เอามาใช้ทำโซลาร์เซลล์ถ้าเราเอาแกลบมาแปรรูปต่อไปเราอาจจะได้เห็นโซลาร์เซลล์ที่ทำมาจาก by-product ของข้าว หรือสิ่งของที่เหลือจากกระบวนการสีข้าว ถ้าเราเอารำข้าว ข้าวเนี่ยตันละ10,000กิโลละ10 บาท ตันละ10,000กิโลละ10 บาท แต่ถ้าเราเอารำข้าวมาทำเป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันรำข้าวกิโลละ30 บาท เอามาสกัดให้มันบริสุทธิ์ขึ้นไปอีกแปรรูปขึ้นไปอีกชั้นน้ำมันรำข้าวบริสุทธิ์จาก30 บาทจะได้เป็นกิโลละ50 บาท แล้วถ้าจากน้ำมันรำข้าวบริสุทธิ์เอามาสกัดอนุมูลอิสระออกไป กิโลละ 2,000 บาท น้ำมันรำข้าวยังเอามาทำวิตามินเอามาทำอะไรต่างๆเหล่านี้เราจะเห็นได้ว่าจากกิโลละ10 บาทตั้งต้น กลายมาเป็นกิโลละ 2,000 บาทได้ถ้าเรามีการแปรรูปที่เหมาะสม ผมอยากเห็นกระบวนการแปรรูปอย่างนี้โรงงานแปรรูปสินค้าที่เรามีในท้องถิ่นผมอยากเห็นกระบวนการอยากเห็นโรงงานแปรรูปที่ชุมชนได้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ เป็นเจ้าของโรงงาน ถ้ามีโรงงานแปรรูปสินค้าเกษตรพวกนี้ในท้องถิ่น จะเกิดการจ้างงานขึ้นในท้องถิ่น เกิดการจ้างงานเกิดมูลค่าเพิ่มในสินค้า และทำให้ชาวนาทำให้เกษตรกรร่วมเป็นเจ้าของ โรงงานขนาดชุมชนได้ เมื่อมีโรงงานขนาดชุมชน นักบัญชีไม่ต้องไปหางานทำที่กรุงเทพเมื่อมีโรงงานขนาดชุมชนมี ผลิตภัณฑ์ของตัวเองนักการตลาดไม่ต้องไปหางานทำที่กรุงเทพ เมื่อมีโรงงานในชุมชน คนที่จบอาชีวะช่างกลสามารถมาเป็นนักเทคนิคซ่อมดูแลเครื่องจักรกล ในชุมชนได้ นี่คือความฝันทางเศรษฐกิจที่ผมอยากเห็นผมอยากเห็นประเทศไทยใช้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมาจัดการเพิ่มมูลค่าในสินค้าเกษตร